ทีนี้มาดูมาดูความคิดเห็นของบุคคลต่างๆกันบ้างนะครับคุณนันทิวัฒน์สามารถนะครับอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยนะครับคือก็สงสัยเหมือนหลายๆคนสงสัยนั่นแหละการโพสต์ภาพที่คุณอุ๊งอิ๊งไปเซลฟี่กับยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับแล้วก็โพสต์ใน Instagram เนี่ยนะคุณนันทิวัฒน์เนี่ยก็ได้เอาภาพนี้มาแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่า รูปถ่ายเซลฟี่ อาหลานรูปนี้ใหม่หรือเก่าใครพิสูจน์ได้ไหมเป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นเจ้าพนักงานหมายเดินทางไปต่างประเทศด้วยงบประมาณแผ่นดินแต่ไปพบเจอนักโทษหนีคุกต้องนำตัวส่งศาลมันถึงจะถูกนะเออนะครับคือคืออย่างที่บอกตอนเนี้ยปัญหาข้อเท็จจริงคืออันนี้รูปเก่าหรือรูปใหม่
ใช่
นะอ่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ารูปเก่าหรือรูปใหม่สองก็คือว่าต่อให้เป็นรูปเก่านะ
ค่ะ อืม
การที่อุ๊งอิ๊งในฐานะนายกรัฐมนตรีโพสต์แบบนี้
ค่ะ
สมควรหรือไม่สมควร นะเหมือนกับเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งแล้วมาบอกว่า ยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
นะ แบบนี้มันสมควรหรือไม่สมควรเป็นพรรคการเมืองแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่าอะไรไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกปล้นความเป็นธรรมซ้ำซาก อันนี้สมควรหรือเปล่า
คือรู้แหละว่าเป็นหลานรัก แต่อย่าลืมตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นนายกไง
อืม
คือนอกจากไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยสุ่มเสี่ยง ต่อสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยกับศาลใช่ไหม
อืม
เมื่อวานทนายเนี่ยปากดีปากแจ๋วไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่ก้อง
อืม
ลักษณะว่าแบบไม่เห็นด้วยกับศาลแล้วจะตั้งคดีใหม่ด้วย โดยจะเอาคดีที่อาอ้วนแกไปกินข้าวสิบปีนั่นน่ะมาสู้
คุณหมอวรงค์ตีตกหมดแล้วว่ามันคนละประเด็นกัน
อืมอืม อืมอืม
นะไอ้ข้าวที่คุณภูมิธรรมมากินน่ะกินโชว์เนี่ยนะยังไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่ามันก็มีปัญหาอีกโต้แย้งกันได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ
ถูก